สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการศิลป์สร้างทางอาชีพค่ะ ดิฉันบีมพุทธิดาอินุพัฒน์รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะสำหรับรายการศิลป์สร้างทางอาชีพ เราจะพบเจอกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีช่วงเวลานี้ต้องขอต้อนรับคุณผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่จากทั้ง2แพลตฟอร์มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube ช่องสถานีวัฒนธรรม และแฟนเพจ Facebook 2 แฟนเพจด้วยกันค่ะ นั่นก็คือแฟนเพจสถานีวัฒนธรรม และแฟนเพจแหล่งเรียนรู้ศิลปะและวัฒนธรรมค่ะ ไม่ว่าคุณผู้ชมจะรับชมอยู่จากช่องทางไหน อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับวิทยากรและทีมงาน และอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งด้วยจะดีที่สุดเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดสำหรับกิจกรรมและข่าวสารดีๆจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรม ที่จะนำมาเผยแพร่ให้คุณผู้ชมได้รับชมกันผ่านทางช่องสถานีวัฒนธรรมนั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับรายการศิลป์สร้างทางอาชีพของเราในวันนี้น่าสนใจอีกแล้วค่ะ เราจะพาคุณผู้ชมไปลงลึกเกี่ยวกับวิธีการทำขนมไทยที่มีมาตั้งแต่โบราณ แต่ว่าภาพจำของใครหลาย ๆ คนเนี่ยจะเห็นว่าขนมชนิดนี้เนี่ยเขาจะเอาถั่วมาปั้นเป็นรูปร่างหน้าตาผลไม้ในรูปแบบต่างๆ แน่นอนว่าบีมกำลังพูดถึงขนมลูกชุบนั่นเองค่ะ แต่ว่าวันนี้เขาจะเอาขนมลูกชุบมาบอกเล่าในเรื่องราวใหม่ ๆ ค่ะเป็นขนมลูกชุบในสไตล์โมเดิร์นซึ่งแน่นอนว่ามีหลากหลายรูปแบบมาก และที่เป็นคำติดปากของลูกค้าใครหลาย ๆ คนนะคะ ขนมลูกชุบเนี่ยของร้านของเขาไม่ได้เป็นเพียงแค่ขนมที่ทานเล่นเท่านั้น แต่ว่าเขาใช้ไอเดียแล้วก็จุดเด่นนั่นก็คือการทำขนมลูกชุบให้มีเรื่องราวเพื่อนำไปเป็นของฝากได้นั่นเองค่ะ ในวันนี้ค่ะบีมอยู่กับคุณอริสาพรหมภารักษ์หรือว่าพี่แป้ง เจ้าของร้านลูกชุบบ้านคุณแม่ค่ะ สวัสดีค่ะพี่แป
สวัส้ดีค่ะ
ง โอ้โหบีมแอบเห็นขนมอยู่ข้างหน้าแบบนี้พูดติดติดขัดขัดไปหมดเลยค่ะเพราะว่าบีมอยากกินไส้กรอกไม้นี้มากเลยค่ะ ไม่ทราบว่ามีใครย่างไฟให้บีมยังคะ
<laughs> ยังเลยค่ะ
อันนี้คืออะไรคะ
ไส้กรอกนมค่ะ
ไส้กรอกนม
ใช่ค่ะ
ทานได้เป็นรสชาติไส้กรอกจริงๆเลยใช่ไหมคะ
ลองทานดูเลยค่ะ
อันนี้คือลูกชุบนะคะคุณผู้ชมที่บีมบอกว่าวันนี้เนี่ยร้านของพี่แป้งนั่นก็คือชื่อร้านว่า ลูกชุบ
บ้านคุณ
บ้านคุณแม่เขาเอาลูกชุบเนี่ยค่ะมาบอกเล่าเรื่องราวใหม่ๆทำจากของกินเป็นของฝาก
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าจะทำเป็นของกินก็ได้เขามีวลีติดปากด้วยใช่ไหมคะวลีติดปากนั่นก็คือคนกินไม่ได้ซื้อส่วนคนซื้ออาจจะ
ใช่ค่ะ ไม่ได้กิน
ถูกต้องเพราะอะไรคะพี่แป้ง
เพราะว่าส่วนใหญ่จะนิยมเป็นของฝากให้แก่ผู้ใหญ่ ประมาณนี้ค่ะ
ก็คือคนที่จะมาซื้อก็เอาไปฝากคนนั้นคนนี้ทีนี้มาพูดเรื่องชื่อร้าน
ใช่ค่ะ ค่ะ
ชื่อร้านว่าลูกชุบบ้านคุณแม่
ค่ะ
คือเป็นสูตรดั้งเดิมมาจากที่บ้านเหรอคะ
อันนี้ดั้งเดิมจะทำจากในครัวเล็กๆของคุณแม่ เริ่มต้นจาก ที่ตัวดิฉันเองทำงานประจำแล้วก็ อยากหารายได้เสริมค่ะ ก็เลยลองทำกับคุณแม่ในครัวเล็ก
ค่ะ อ๋อก็คือสูตรก็คือไม่ได้มีมาตั้งแต่โบราณไม่ได้เป็นคนที่ทำขนมหวานมาตั้งแต่แรก
ๆใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มาจากการไปทำลูกชุบที่บ้านของคุณแม่
ใช่เลยค่ะ
ก็เลยตั้งชื่อว่า
ลูกชุบบ้านคุณแม่ค่ะ
โอ้โหนี่คือไอเดียแรกค่ะ
<laughs> ค่ะ
ต่อมาค่ะแน่นอนว่าหลายๆคนเนี่ยเขาก็ เห็นมาอยู่แล้วว่าลูกชุบเนี่ยเป็นรูปของผลไม้ต่างๆมากมาย
ค่ะ
อันนี้ทำไมถึงเปลี่ยนมาเป็นในรูปแบบอื่นล่ะคะเป็นสำรับต่างๆเป็น ไข่ดาวเป็นขนมปังแล้วก็ที่มาโชว์ในวันนี้เป็นลูกชิ้นทำไมถึงมีไอเดียแบบนี้
เริ่มเบื่อจากการปั้นเดิมๆก็เลยลองเปลี่ยนสไตล์การปั้นแล้วก็จะช่วยต่อยอด ต่อยอดธุรกิจของเราให้ได้โตขึ้นมีขนมที่หลากหลายแบบมากขึ้นเป็นตัวเลือกให้เพิ่มให้กับลูกค้าค่ะ
หลักๆเลยที่เปลี่ยนมาตอนนั้นคือเปลี่ยนมาเป็นลูกชิ้นแบบนี้เลยเหรอคะ
จะเปลี่ยนเป็นลูกชุบน้ำพริกปลาทูเซตนี้ค่ะ
โอ้ นี่น้ำพริกค่ะคุณผู้ชมเป็นน้ำพริกแล้วก็มีปลาทูด้วยน่ารักมากอันนี้คือเป็นเซตแรกที่ เราลองเปลี่ยนรูปแบบ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าการทำลูกชุบเนี่ยเราจะต้องมีทักษะในเรื่องของการปั้นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อย่างนี้พี่แป้งเป็นคนที่ มีพื้นฐานในการทำงานศิลปะหรือเปล่า
ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มี
ไม่มีใช่ค่ะ
แล้วออกมาเป็นอย่างนี้ได้ยังไงอะคะ
ก็ใช้การฝึกฝนในแต่ละวันเริ่มปั้นจากผลไม้เดิมๆทำทุกวันทำทุกวันพอเบื่อจากตรงนั้นก็ลองคิดเป็นแบบอีกอย่างหนึ่งประมาณเนี้ยค่ะจะใช้ปั้นมือทั้งหมดเลยค่ะ <laughs> ปั้นมือค่ะ
ปั้นมือหมดเลย
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมคะอันแน่นอนว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยคนที่ทำร้านลูกชุบหรือว่าทำลูกชุบที่เป็นรูปแบบใหม่ๆต่างๆรูปแบบโมเดิร์นต่างๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เขาจะใช้แม่พิมพ์
ค่ะ
ซึ่งมันรวดเร็วมากเลยนะ
ค่ะ
รวดเร็วมากเลยนะคะพี่แป้งแล้วทำไมพี่แป้งถึงยังเลือกใช้วิธีการปั้นแบบดั้งเดิมอะคะ
การปั้นมือเสน่ห์ของเขาคือ จะแต่ละลูกจะไม่เหมือนกันเลยสักลูก
อ๋อมันจะให้ความเป็นธรรมชาติหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ เป็นความธรรมชาติของเขาเอง เพราะแต่ผักแต่ละอย่างก็จะไม่เหมือนไม่มีชิ้นไหนที่เหมือนกันเลย
โอ้โห ธรรมชาติมากๆเลยค่ะใบตองนี่ก็น่าจะใช้เวลาในการปั้นนานมากเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใบตอง <laughs> เป็นกระทง
อ๋อ อันนี้ไม่ได้ปั้นเหรอคะ
<laughs> ใช่ไหมยังไงค่ะ
อ๋อถึง แม่ถึงว่าเหมือนจริงจังเลยโอ้โหแล้ววันนี้ พี่แป้งจะมาให้ไอเดียมาสอนคุณผู้ชมในการทำลูกชุบในรูปแบบไหนคะ
เป็นลูกชิ้นปิ้งค่ะลูกชิ้นหมูปิ้ง
อ๋อ ลูกชิ้นหมูปิ้ง
ค่ะ
แบบนี้
ใช่ค่ะ
มันดูถูกฝีมือ <laughs> มันดูถูกฝีมือบีมเกินไปแล้ว มันจะให้มาปั้นเป็นรูปกลมๆแบบนี้มันง่ายเกินไปป่ะคะ
ต้องลองดูค่ะ
ต้องลองดูนะคะทีนี้บีมอยากถามคำถาม
ค่ะ
เพราะว่าบีมเห็นหลายๆร้านเนี่ยเขามี การจัดเป็นสำรับต่างๆทำไมถึงเลือกเป็นลูกชิ้นแบบนี้คะมันได้ผลตอบรับยังไงบ้าง
อันนี้จะถูกใจเด็กๆน้องๆวัยใส หรือถ้าจะเป็นเซตน้ำพริกปลาทูก็จะถูกใจผู้ใหญ่ซะส่วนใหญ่ถ้าเป็นลูกชิ้นส่วนใหญ่เด็กๆจะชอบมากค่ะ
อ๋อมีหลาย target
ใช่ใช่ค่ะ
เราก็ทำรูปแบบให้ตรงตาม target ของคนที่จะซื้อใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้ขอย้อนกลับไปอีกนิดนึงตอนที่บอกว่าเป็นของฝาก ของฝากนี่คือเป็นเซตยังไงบ้างอะคะ
ค่ะ เป็นเซตราคาเริ่มต้นตั้งแต่350บาทเป็นกระเช้าก็มีนะคะ
ก็คือสั่งได้เลย
สั่งล่วงหน้า2-3วันค่ะ
โอ้ยเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องนี้ค่ะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยบีมอยากลองทำลูกชิ้นแบบนี้แล้วค่ะ
ได้เลยค่ะ โอเคค่ะ
ยากไหมคะ
ก็ต้องลองดูค่ะ
ได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกบีมขออนุญาตใส่ถุงมือก่อนเลยนะคะ
ได้เลยค่ะ
วันนี้บีมจะได้เริ่มทำตั้งแต่ขั้นตอนไหนบ้างคะพี่แป้ง
ปั้นถั่วค่ะ
ปั้นถั่ว
ปั้นถั่วให้เป็นทรงกลม
ค่ะ
แต้มสี
แต้มสี
แล้วก็ชุบวุ้น
ชุบวุ้น
ค่ะ
โอ้ แต้มสีเนี่ยมันคือการลงลวดลายให้ตัวลูกชุบเนี่ยเหมือนกับลูกชิ้นน่ะเหรอคะ
เหมือนกับลูกชิ้นปิ้งเลยค่ะ
โอ้ อย่างนี้บีมสามารถทำได้ไหมคะ
ต้องลองดูค่ะ
<laughs> พี่แป้งไม่กล้าบอกเลยพี่แป้งบอกว่าลองดูอย่างเดียวเลยลองดูอย่างเดียวเลย พี่แป้งรอดูฝีมือบีมแล้วกันค่ะว่าจะออกมาเป็นอะไรนะคะ ทีนี้ขอ
ได้ค่ะ
ระหว่างที่รอการเตรียมวัตถุดิบพี่แป้งช่วยบอกถึงจุดเด่น ในเรื่องของรสชาติของลูกชุบร้านเราหน่อยได้ไหมคะ
ลูกชุบของเราจะหวานน้อยนะคะมีกลิ่นหอมใบืเตยและควันเทียนอ่อนๆค่ะ
อ ม อ๋อ ถ้าอย่างนั้นที่บีมอยากรู้คือ นอกจากเด็กแล้วก็วัยผู้ใหญ่แล้วเนี่ย target หลักที่เป็นลูกค้าประจำของเราส่วนมากจะเป็นคนวัยไหนคะ
เป็นวัยทำงานสาวๆออฟฟิศหรือว่าข้าราชการซื้อไปฝาก
ทำไมพี่แป้งถึงคิดว่าเป็น target นี้ถึงได้เข้ามาซื้อเยอะคะ
ส่วนใหญ่รีวิวจากลูกค้าจะประมาณนี้เลยค่ะ
โอ้รีวิวนั่นหมายความว่าช่องทางการทำก็คือช่องทาง
ค่ะ ออนไลน์ Facebook
ขายใน Facebook มากี่ปีแล้วคะพี่แป้ง
4 ปีค่ะ
4 ปี
ค่ะ
4 ปีที่แล้วช่องทางออนไลน์ยังไม่บูมเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ทำไมพี่แป้งถึงเลือกใช้ช่องทางออนไลน์
ก็ลองทำขายจะโชว์เพื่อนว่าเราทำเองนะลองโพสต์ดู แล้วก็เลยลองรับออเดอร์ดูค่ะ
โอ้เดี๋ยวเราคุยเรื่องนี้กันระหว่างปั้นดีกว่าค่ะ
ได้เลยค่ะ
วันนี้ ขั้นตอนแรกพูดถึงวัตถุดิบก่อนนิดนึงได้ไหมคะว่าการจะได้ตัวลูกชุบมาเป็นตัวถั่วแบบนี้แล้วเนี่ยมันมีวิธีการทำคร่าวๆยังไง
ได้ค่ะ นำถั่วไปนึ่งนะคะแล้วก็ มาปั่นกับน้ำตาลและกะทิค่ะแล้วก็มากวนในกระทะเทฟลอนจนได้ก้อนประมาณอย่างเงี้ยค่ะ
นี่คือเทคนิคการวิธีการทำ
นุ่มๆ
เหมือนจะไม่ยาก
ปั้นแบบ ปั้นแบบไม่ติดมืออะค่ะ
อ๋อถ้าจะได้ก็คือถั่วต้องปั้นเราไม่ติดมือ
ใช่ใช่ค่ะ
แบบนี้อ่ะทีนี้เรามาเริ่มทำการทำลูกชุบลูกชิ้นปิ้งดีกว่าค่ะ
ได้ค่ะ อ่า
ก็คือปั้น
น้องบีม
ยังไงดีคะ
คลึงถั่วก่อนนะคะ
อ๋อคลึง
กลมๆได้กทรงกลมยังคะ
แป๊บหนึ่งนะคะ
<laughs> กลมไหมเอ่ย
ก็ ยังค่ะ เอาใหม่เอาใหม่ครั้งนี้ได้แน่นอนค่ะกลมแน่นอนค่ะ ขอให้ได้ทรงกลม นี
นี่กลมแล้ว
่ กลมแล้วค่ะ
ต่อจากนั้นใช้ไม้เสียบลูกชิ้นนั่นแหละค่ะ
อ๋อ ไม่เสียบลูกชิ้น
ผ่าเป็นเหมือนรอยผ่าที่เราบั้งลูกชิ้นนะคะ สองทาง
อ๋อสอง
เหมือนเราผ่าลูกชิ้นประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อเหมือนกับให้ลูกชิ้นเนี่ยมันสุกเข้าไปในเนื้ออย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่มันเป็นใส่เรื่องราวเข้าไปด้วยอ่ะวิธีการทำจริงๆมันเป็นแบบไหนของจริงเป็นแบบไหน
ใช่ค่ะ ประมาณนี้ แล้วก็เสียบไม้ได้เลยค่ะไม่เป็นไรค่ะมันคือธรรมชาติมันคือเสน่ห์ของการปั้นมือเนี่ยแหละค่ะ
บั้งไม่เท่ากันมันเป็นอะไรไหมอ๋อไม่เป็นไรโอเค อ๋อ นี่แหละค่ะคำที่บีมรอฟังพี่แป้งพูดมาตลอด
ไม่ต้องเสียบลึกค่ะเสียบประมาณนี้
อ๋อประมาณนี้ก่อนค่ะ โอเค
เดี๋ยวนะคะขอโทษนะคะ
ค่ะ
ประมาณนี้ เสียบ ใช้อีกทางหนึ่งค่ะ โอเค
แค่เสียบลูกชิ้นบีมยังผิดฝั่งเลยค่ะ
แล้วก็จากนั้นแต้มสี
แต้มสี
จะน้องบีมจะใช้กี่ลูกดีคะเอากี่ลูกดี
อ๋อ บีมอยากได้สี่ลูกค่ะเหมือนในตัวอย่างเลย
ได้ค่ะโอเค อ่ะน้องบีมปั้นอีกหนึ่งลูก
ได้ค่ะ
คลึงถั่วเหมือนเดิมค่ะ
ปึ๊บ
เนียนยังคะ
ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
แล้วก็ บ้าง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 
บ้าง
สองฝั่ง
ใช่ค่ะ <laughs>
ลูกชิ้นยังไม่ตายค่ะมันดิ้น
ค่ะแล้วก็เสียบใช้ทางนี้
ปึ๊บ
ค่ะ สี่ลูกใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอเคครบแล้ว
ครบแล้ว
จากนั้นเรามาทำรอยย่างกันค่ะ
อ๋อ
อันนี้จะมีสีน้ำตาลอ่อนและน้ำตาลเข้มนะคะ
ค่ะ
สีน้ำตาลอ่อนใช้เป็น รอยย่างค่ะ
ก็คือใช้นิ้วได้เลยเหรอคะ
ใช้นิ้วได้เลยค่ะ สองฝั่ง
ฝั่ง
ต้องย่างสองแถบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไม่งั้นไม่สุก
ใช่แล้วค่ะ
<laughs> พักไว้ก่อนค่ะ
ต้องประมาณไหนคะโอเค
ประมาณนั้นแหละค่ะสองฝั่งค่ะอีกหนึ่งลูก
ประมาณนี้ได้แล้วใช่
สีน้ำตาลอ่อนนะคะ แต้มแต้ม
ปึ๊บปึ๊บ
สีไม่ต้องเยอะมากค่ะ
เรียบร้อยค่ะสองข้าง
ทีนี้เรามาทำรอยไหม้ <laughs> ใช่ค่ะ
รอยไหม โอ้โห มาเลยค่ะ
<laughs> โอเคค่ะ อันเมื่อกี้อันไหนของน้องบีมคะ
อันนี้ของบีมค่ะอันนี้
โอเค
ของพี่แป้ง
รอยไหม้ใช้นิดเดียวค่ะ ขอบขอบแต้มสี น้ำตาลเข้ม
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บให้ดูเสมือนจริงใช่ไหมคะ
เอานิดเดียวมากๆเลยนะคะ
อ๋อโอเคนิดเดียว ปึ๊บโอเคค่ะ หายใจไม่ออกแล้วค่ะกั้นหายใจค่ะ
กั้นหายใจเลย <laughs> ได้เลยค่ะ
ได้
มันจะไม่ไหม้
เรื่องงานศิลปะก็ต้องไว้ใจบีมแหละค่ะ อันนี้เหมือนจะไม่เป็นไม่เป็นไรเดี๋ยวบีมเคยเห็นเขาจะใช้กรรไกรตัดเวลาแบบทำเสร็จอะไรอย่างเงี้ย เวลาย่างอะไรไม่ไหม้แล้วก็เอากรรไกรตัดส่วนที่ไหม้ออกไปได้ไม่ต้องกลัว
ลูกต่อไปเลยค่ะ ได้เลยค่ะ
ฟึบ
ใช่เลยค่ะ
นี่เห็นไหมคะ น่ารักอะปะไม่เป็นนิดนึงจริงๆด้วยค่ะ <laughs> โอเค
โอเค
แล้วยังไงต่อคะ
แล้วคราวนี้เรามาชุบวุ้นกันดีกว่าค่ะ
ได้เลยค่ะ วุ้นนี่จะต้องเป็นวุ้นแบบไหนคะคือเป็นวุ้นธรรมดาทั่วไปได้เลยหรือว่า
เป็นวุ้นธรรมดาทั่วไปกวนใส่น้ำตาลเล็กน้อยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อุณหภูมิชุบในอุณหภูมิที่พอเหมาะค่ะ
พี่แป้งบิมได้กลิ่นใบเตย
ได้กลิ่นใบเตยอ๋อสูตรของทางร้านจะใส่ใบเตยสดด้วย ใส่ลงไปกวนกับวุ้นค่ะ
ใบเตย
เพื่อที่จะให้มีลูกชุบมีกลิ่นหอมเพิ่มขึ้นอีกนิดนึง
แต่ว่าตัววุ้นมันใสมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ใช้ใบเตยสดแล้วบิมเคยได้ยินคำว่าเหม็นเขียว
อ๋อเหม็นเขียว
<laughs> แบบมันจะได้กลิ่นเหม็นเหม็นแบบว่าของตัวพืชขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อันนั้นน่าจะใส่เยอะเกินไปใส่ในปริมาณที่พอเหมาะค่ะ
อ๋อ อะไรที่พอดีแล้วมันจะหอมทีนี้ยังไงต่อคะ
ใช่ค่ะ ชุบวุ้นได้เลยค่ะ
ได้เลย
จุ่มไปทั้งโฟมเลยค่ะ
อ๋อใช้อย่างนี้เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ คว่ำลงไปเลยค่ะ
ขออนุญาตเพิ่มความแน่นนิดนึงนะคะ
ได้เลยค่ะ
เรื่องทำพัง ไว้ใจบีมค่ะ ขอให้รอดขอให้รอดขอให้รอดอ๋ออย่างนี้ได้เลย
ยกขึ้นค่ะ แล้วก็ ฟึบฟึบ รอให้แห้งสักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็ชุบอีก2รอบค่ะ
ได้ค่ะบีมมีความรู้มาว่าประมาณ3วินาทีถูกไหมคะ
ต้องลองจับดูว่าตัวนี้แข็งหรือยังค่ะ
อ๋อ
ตรงปลายไม้
ยังค่ะเราต้องรออีกนิดนึง
ยังต้องรออีกแป๊บหนึ่งค่ะ
โอ้แข็งแล้วค่ะ
ได้เลยค่ะ รอบที่2
ชูบ
แหม
นี่ใกล้ความจริงยังคะ
ใกล้แล้วค่ะ
ใกล้ความจริงแล้ว
รอให้วุ้นแข็งอีกแป๊บนึงค่ะ
ได้เลยค่ะ เราสามารถแตะดูได้เลยเหรอคะแบบความแข็งคือไม่จำเป็นจะต้องแบบนับหนึ่งแบบ
อ่าประมาณ10 วินาทีก็ได้ค่ะ
10 วินาทีอุ้ยอันนี้แข็งแล้วค่ะพี่แป้ง
ใช่ค่ะ
ก็คืออีกรอบเลยใช่ไหมคะรอบสุดท้าย3ครั้ง
ใช่ค่ะ จุ่มเลยค่ะ
ชืบ
ค่ะ
นี่ เรียบร้อยค่ะ พี่แป้งบีมได้ยินมาว่าพี่แป้งเนี่ยไม่ได้ มีพื้นฐานของงานปั้น
ใช่ค่ะ
ไม่ได้มีพื้นฐานของการเป็นสูตรดั้งเดิมของที่บ้าน
ใช่ค่ะ
แล้วก่อนหน้านี้พี่แป้งทำอาชีพอะไรอะคะ
เป็นพนักงานบริษัทค่ะ
เป็นพนักงานบริษัท
ใช่ค่ะเป็นพนักงาน
แล้วทำไมถึงมาจับอาชีพตรงนี้ได้ถึงขั้นแบบโด่งดังเลยอะ
อยากมีรายได้เสริมค่ะเป็นธุรกิจเล็กๆทำวันหยุดได้มีรายได้เสริมเข้ามา
แต่ว่าเราไม่ได้มีความรู้แล้วก็ทักษะในเรื่องนี้ค่ะทำไมถึงตอนนั้นถึงเป็นจุดประเด็นจุดเริ่มต้นในการเริ่มทำลูกชุบอะคะมีไอเดียมาจากไหน
มีไอเดียมาจากอยากทำให้เพื่อนทาน <laughs> แค่นั้นเอง
เริ่มจากอยากทำให้เพื่อนทานก่อน
ใช่ค่ะ
แล้วการปั้นล่ะคะเราใช้เทคนิคอะไรบ้าง
การปั้นใช้เทคนิคอะไรบ้าง
หมายถึงว่าในเมื่อเราไม่ได้มีพื้นฐานในเรื่องของการปั้นเราทำยังไงอะคะเพราะว่าบางคนเนี่ยต้องขอเท้าความก่อนว่าสมัยนี้เนี่ยหลายๆคนมองหาอาชีพเสริมแต่มักจะใช้ข้ออ้างกับตัวเองว่าแต่ฉันไม่ได้มีทักษะด้านนั้นนี่ไม่ได้มีทักษะด้านนี้
อ่า
แล้ววันหนึ่ง เรามาทำจุดนี้ได้ยังไงคะ
มีประเด็นคือ <laughs> อยากมีรายได้เสริมเข้ามา แล้วก็อยากมี อาชีพติดตัวไป ก็เลยหาครูเก่งๆค่ะ
อ๋อคือเราพุ่งใส่แบบเต็มตัวเลย
ใช่ค่ะ
ไปเรียนถึงที่ไหนคะตอนนั้น
ชลบุรีค่ะ
จากตอนแรกอยู่ที่
สามพรานนครปฐมค่ะ
ไปเรียนถึงชลบุรี
ใช่เลยค่ะ
เพื่อที่จะได้ทักษะตรงนี้มาทำเป็นอาชีพเสริมและวันนี้ก็ประสบความสำเร็จเลยใช่ไหมคะมีหน้าร้านหรือเปล่าคะพี่แป้ง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มีค่ะอยู่หน้าร้านอยู่สามพรานนครปฐมนะคะชื่อร้านลูกชุบบ้านคุณแม่ค่ะ
อ๋อ เยี่ยมเลยค่ะ
สั่งทาง สั่งผ่านเพจหรือ Facebook ก็ได้นะคะร้านลูกชุบบ้านคุณแม่นะคะ
ได้เลยค่ะทีนี้มาต่อกันที่ตัวลูกชุบค่ะ
ค่ะเดี๋ยวนะคะ ตอนนี้แห้งแล้วใช้
บิมซนเอามือจิกไปแล้วค่ะ
มีดเล็ก <laughs> ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยว ใช้ไม้ตัดออก
บิมขอลองด้วยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ มันออกง่ายค่ะ ดึงออกได้เลยค่ะ ดึงอันนี้
อ๋อ
ในไม้ช่างมันค่ะ
โอเคค่ะอ่ะโอเคได้หนึ่งลูกแล้วค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ
ตืด
ดึงลูกชิ้นออกได้เลย
ดึงลูกชิ้นออกสองลูก
ค่ะ
แล้วก็ปึ๊บ ได้ลูกชิ้นมาแล้วค่ะพี่แป้ง
ต่อจากนี้ก็เสียบไม้ ค่อยๆเสียบนะคะ เดี๋ยวลูกชุบจะแตก
อ๋อ
เหมือนลูกชิ้นย่างจริงๆเลย
เหมือนมากค่ะ แต่ว่ามีลูกนึงไหม้ไปหน่อยอันนี้แบบ <laughs> พี่แป้งต้องปรับปรุงนิดนึงนะคะในเรื่องของแบบการลงสีเนี่ยที่จริงมันต้องระวังมากกว่านี้ล้อเล่นค่ะอันนี้บิมทำเองค่ะได้ลูกชิ้นมาแล้วค่ะนี่
<laughs> ได้ค่ะ เรียบร้อยค่ะ
เป็นไงคะ วันนี้ในที่สุดบีมก็ปั้นลูกชิ้นเป็นลูกชิ้นได้
ได้
ครั้งแรกทีนี้เมื่อกี้พี่แป้งบอกว่าพี่แป้งเนี่ยลงทุนไปฝึกทักษะทางด้านนี้ถึงจังหวัด
ชลบุรี
ชลบุรีไปเรียนกับอาจารย์เกี่ยวกับด้านลูกชุบ จริงๆเลย
ใช่ค่ะ
มีเทคนิคอะไรที่อยากจะเอามาสอนคุณผู้ชมอีกไหมคะ
เทคนิคอะไรที่จะมาสอนคุณผู้ชม
ในการทำอันนี้ที่บีมแอบเห็นอยู่เป็นรูปร่างของ
ชมพู่
ชมพู่
ชมพู่ปั้นง่ายมากเลยค่ะผลไม้
ยังไงคะ ขอลองสาธิตสักนิดนึงได้ไหมคะเห็นบอกมันต้องใช้เทคนิคในการใช้ตะเกียบอะไรสักอย่างหนึ่ง
สาธิต ได้เลยค่ะ ใช่ค่ะ คลึงถั่วให้กลมๆนะคะ ให้เนียน
ขอลองด้วยได้ไหม
ได้เลยค่ะ
<laughs>
ใช้สันมือนะคะ
ค่ะ
ให้เป็นทรง ลีลี
แป๊บนึงนะคะถั่วแตก <laughs> ขอมาอีกรอบบิมขอแก้ตัว
เอาใหม่อีกทีค่ะ
ก็คงจะถูกแล้วแหละที่ทีมงานได้มีการบีบไว้ว่าให้บิมทำแค่ลูกชิ้นก็พอ
ใส่
วันนี้บิมจะต้องทำชมพู่ให้ได้ค่ะพี่แป้ง
ค่อยๆคลึงไปค่ะ เขาจะยาวออกมาเอง นั่นแหละค่ะ
ฟึบ
ใช่เลย
แล้วยังไงต่อคะ
จับตั้งขึ้นมา
ปึ๊บ
ใช้ตะเกียบผ่าลงไปค่ะ
ผ่าลงไป
ผ่าเป็นบวก
อ๋อ
อีกด้านหนึ่งนะคะ
อันนี้ก็คือการใช้เทคนิคโดยการใช้ตะเกียบในการทำเป็นรูปทรง
ใช่ค่ะ
นอกจากตะเกียบแล้วส่วนมากเขาจะใช้ อะไรอีกเหรอคะในการ
เป็นไม้จิ้มก็ได้ค่ะ
ไม้จิ้มก็ได
เอามาประยุก้ต์ใช้ได้หมดเลยขึ้นอยู่ที่ว่าเราปั้นอะไร
นี
นี่เหมือนด้วย
่ ได้แล้วอันนี้ล่ะคะอันนี้อะไร
อันนี้เป็นถั่วม้วนค่ะในเซ็ตน้ำพริก ถั่วม้วนตัวนี้ค่ะ
ถั่วม้วน อ๋อ
ถั่วฝักยาวม้วน
พอจุ่มสีแล้วก็จะเป็นเหมือนถั่วฝักยาวแบบนี้
ใช่ค่ะ
อะไรในที่นี้ที่พี่แป้งคิดว่าทำยากที่สุด
ปลาทูเลยค่ะ
ไหนอันนี้เหรอคะ
<laughs>
ฝึกนานไหมเอ่ย
นานค่ะ
อย่างที่บอกว่าทุกสิ่งที่เราทำเนี่ยเป็นการปั้นมือทั้งหมดเลยซึ่งพูดตรงๆว่าแตกต่างจากหลายๆร้านที่เขาใส่ไอเดียเข้าไปแล้วก็
ค่ะ
ใช้ตัวแม่พิมพ์ในการพิมพ์ทำไมเราไม่ใช้ไอเดียนั้นนะคะขอย้ำอีกครั้งหนึ่ง
ทำไมไม่ใช้ไอเดียนั้นก็คือเสน่ห์ของการปั้นมือทุกลูกจะไม่เหมือนกัน ไอเดียแต่ละไอเดีย มันขึ้นอยู่ที่เราอะค่ะว่าเราจะแต่งแต้มอะไรลงไป บนไม้และบนมือของเรา
โอ้โห นี่มันคือ masterpiece อะค่ะ มันคือเราใส่ไอเดียเข้าไปก็จริง แต่บางคนเขาใช้วิธีการ
ค่ะ
adapt ในการเอาไปทำกับแม่พิมพ์หรือสิ่งต่างๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่เราใช้ สิ่งต่างๆ รอบตัวเรานะคะ มาใส่ไอเดียเข้าไป แต่ว่าตรงนี้ที่ร้านลูกชุบบ้านคุณแม่เอามาทำเนี่ย คือการปั้นมือ มันคือแบบ
ใช่ค่ะ
จุดเริ่มต้นของการ <laughs> ทำลูกชุบคือใช้ลักษณะดั้งเดิมเลย ซึ่งแบบเจ๋งมากๆเลยค่ะร้านขายมาทั้งหมดกี่ปีแล้วคะพี่แป้ง
ค่ะ 4 ปีค่ะ
4 ปีก็คือช่องทาง
ออนไลน์4 ปีแล้วก็มีหน้าร้านเพิ่มมาปีที่3และ4ค่ะ
อ๋อ ก็คือออนไลน์เนี่ยขายมาแล้ว4 ปี
ใช่
ส่วนหน้าร้านเนี่ย2 ปีหลัง
ใช่ค่ะ
2 ปีหลังเป็นยุคโควิดนี่คะ
บูมมากเลยค่ะโควิด
ทำไมถึงกลายเป็นบูมเราใช้หลักเทคนิคการตลาดยังไงคะนอกจากจะปั้นเป็นรูปร่างต่างๆแล้ว
ปั้นไม่ทัน ก็ใช้ออนไลน์เป็นส่วนประกอบหลักแล้วก็ Delivery ถึงที่บ้านเลยค่ะ
ส่งเองเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ใน
ในละแวก
สามพราน
ใกล้เคียงพื้นที่ใกล้เคียงค่ะ
แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่บีมเห็นจุดเด่นของที่ร้านเลยนอกจากจะมาทำเป็นรูปทรงต่างๆแล้วบีมเห็นมาจัดเป็นเซตสำรับอะไรแบบนี้ค่ะ
สำหรับจัดเบรกหรือว่าทำบุญบ้านได้หมดเลยค่ะ
อ๋อ ส่วนมากแล้วคนที่มาซื้อไปเนี่ยที่บอกว่าเป็นของฝากเนี่ย
ค่ะ
คือเป็นรูปแบบไหนบ้างคะ
จะส่วนใหญ่จะเป็นผลไม้รวม
ค่ะ
เป็นเซตน้ำพริกกะปิปลาทูบ้าง
ก็คือเราไม่ได้ขายเป็นชิ้นเหมือนตามตลาดทั่วไป
ใช่ใช่ค่ะจะขายยกเซตเลย
ขายยกเซตเลยเราจัดเซตไว้ให้เรียบร้อย
ใช่ค่ะ
เยี่ยมเลยค่ะแบบนี้อย่างนี้ในนครปฐมมีร้านลูกชุบเยอะไหมคะ
มีหนึ่งเดียวค่ะ
มีหนึ่งเดียวเลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นหนึ่งเดียวที่มีแบบเทคนิคพิเศษแบบนี้ด้วย
ค่ะ
สุดยอดเลยค่ะพี่แป้ง สุดยอดจริงๆค่ะนี่คือการสร้างไอเดียใหม่ๆแล้วก็สร้างจุดเด่นที่ไม่เหมือนใครเมื่อกี้ทวนหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
ใช้ความดั้งเดิมสุขภาพเนี่ยก็หวานน้อย
ใช่ค่ะ
ที่สำคัญคือไม่กลัวไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคไม่มีขีดจำกัดให้กับตัวเองเพราะว่าลงทุนไปเรียนถึงที่ชลบุรีเลย
ใช่ค่ะ
และที่สำคัญสร้างรายได้หลักอะไรแบบกระซิบหน่อยได้ไหมคะ
หกหลักค่ะ
โอ้6 หลักขออนุญาต ถอดไมค์แล้วก็ไปปั้นลูกชุบแป๊บหนึ่งนะคะ
ค่ะ
6 หลักเลย
ค่ะ
นี่แสดงว่าตอนนี้ก็กลายมาเป็นธุรกิจครอบครัวธุรกิจหลักเลยใช่ไหมคะแล้วก็ที่สำคัญจุดเด่นอีกเรามีการสำรวจตลาดรอบนครปฐมว่าเราคือ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
หนึ่งเดียว
หนึ่งเดียวค่ะ
พี่แป้งมีไอเดียในการเริ่มต้นทำธุรกิจไหมคะเพราะว่าเด็กแล้วก็เยาวชนสมัยนี้เนี่ยเขาอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองแต่ไม่มีแนวคิดไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงพี่แป้งมีไอเดียเรื่องนี้ยังไงบ้าง
ค่ะ อันนี้เริ่มต้นจากสิ่งที่ตัวเองชอบและถนัด ไม่ใช่เรียกว่าถนัดแต่คือชอบจากรูปลักษณ์
ค่ะ
ชอบความสวย ของเขา แล้วก็เลยลองตัดสินใจที่จะทำ ในยุคโควิดแบบนี้นะคะช่องทางออนไลน์เป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วตอนนี้ ฝึกฝนความอดทนให้มาก ประสบความสำเร็จประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ
ฝึกฝนแล้วก็อดทนและที่สำคัญคือเราจะต้องไม่มีขีดจำกัดของตัวเองอะสิ่งที่บีมเห็นจากตัวพี่แป้งคือแบบว่าโอ้โห
ใช่ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้มีต้นทุนในเรื่องของไม่ได้มีต้นทุนในเรื่องของสูตรดั้งเดิม
พื้นฐานค่ะใช่ค่ะ
ของเขามาอยู่แล้วแล้วก็ไม่ได้มีพื้นฐานในเรื่องของการปั้นแต่ว่าเรา
ค่ะ
ทะลุขีดจำกัดนั้นไปได้เราทำสุดทำเต็มที่แล้วก็มีไอเดียที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองทวนเอกลักษณ์ให้คุณผู้ชมได้ฟังอีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะเพราะว่ารายการของเราคือศิลป์สร้างทางอาชีพเราจะต้องใส่ไอเดียเข้าไปเพราะว่าถ้าเกิดเราสร้างสรรค์เนี่ยสร้างอาชีพได้แน่นอนไม่เหมือนใครเนี่ยนี่แหละถึงจะสามารถอยู่ได้ในยุคนี้
ค่ะ ยุคลูกชุบ 4.0 ต้องประยุกต์ให้เหมือน ยุคนี้อะค่ะคือแบบต้องใส่ไอเดียลงไปทุกอย่าง ตั้งแต่ของหวานยันของคาว ต่อยอดไปเรื่อยๆค่ะปั้นไปเรื่อยๆแล้วจะรู้ว่าแบบ การปั้นมันสนุกขนาดไหนที่จะแบบสร้างสรรค์ไอเดียได้ขนาดเนี้ยค่ะ
เยี่ยมเลยค่ะตอนนี้ทางร้านมีการเอาลูกชุบไปผสมหรือว่าเอาไป
ค่ะ
mix กับขนมอื่นๆบ้างไหมคะ
ตอนนี้ทางร้านมี mix กับวุ้นกะทิเพื่อทำเป็นเค้กแล้วก็เค้กวันเกิด
อ๋อ ตอนนี้ก็มีเค้กลูกชุบเค้กหน้าลูกชุบแบบนี้หรือเปล่าคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เยี่ยมเลยค่ะสุดยอดเลยค่ะพี่แป้งวันนี้เป็นสิ่งที่บีมประทับใจมากเพราะว่าเป็นเทปแรกที่บีมสามารถปั้นลูกชิ้นเป็นลูกชิ้นได้นะคะถึงแม้ว่าจะไหม้ไปนิดนึงอันนี้ก็ให้อภัยกันแล้วกันนะคะน่ารักมากๆเลยค่ะไอเดียในวันนี้บีมเชื่อว่าสร้างแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคนได้เยอะมากเพราะว่าอย่างที่พี่แป้งบอกไม่ได้มีพื้นฐานทางด้านนี้เลยปั้นก็แทบจะไม่ได้แต่ว่าทะลุกำแพงนี้ออกไปได้จนสามารถสร้างรายได้6หลักนะคะ6หลักได้ในปัจจุบันนี้ในยุคโควิดสุดท้ายอยากจะให้พี่แป้งฝากอะไรถึงคุณผู้ชมที่กำลังรับชมรายการของเราหน่อยค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะคะที่ให้โอกาส ร้านลูกชุบบ้านคุณแม่ได้มาโปรโมทแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์และไอเดีย ให้กับท่านผู้ชมแล้วก็ผู้ที่อยากมีรายได้เสริมอยากเปลี่ยนจากอาชีพเสริมให้เป็นรายได้หลัก ขอบคุณมากเลยค่ะแล้วก็ขอให้ทุกคนสู้ๆกับยุคโควิดนะคะ
เยี่ยมเลยค่ะขอบคุณพี่แป้งมากๆเลยนะคะที่มาแชร์ไอเดียในวันนี้รวมไปถึงขอขอบคุณกรมส่งเสริมวัฒนธรรมด้วยค่ะที่ในวันนี้ได้มาเชิญพี่แป้งมาให้องค์ความรู้ในเรื่องของการพัฒนามรดกทางภูมิปัญญาโดยเฉพาะมรดกทางด้านอาหารของไทยให้ต่อยอดแล้วก็คงอยู่สืบไปในยุครุ่นลูกแล้วก็รุ่นหลานต่อไปได้
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ
โอ้โหตอนนี้น้ำลายสอแล้วค่ะอยากจะทานลูกชิ้นปิ้งของเราเหลือเกินช่วงเวลานี้นะคะต้องขอขอบคุณพี่แป้งอีกครั้งรวมไปถึงคุณผู้ชมคะถ้าคุณผู้ชมเนี่ยอยากจะได้ไอเดียดีๆแบบนี้อยากจะรู้แนวคิดในการต่อยอดในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์เนี่ยสามารถรับชมรายการของเราได้นะคะนั่นก็คือรายการศิลป์สร้างทางอาชีพพบกันได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีนั่นเองค่ะแต่ว่าวันนี้บีมและพี่แป้งต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ อันนี้คือทานได้เลยไหมคะ
ทานได้เลยค่ะ